ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์ แบงค์นะครับโตเมอร์ นะครับคุณดูนะ ก็ถึงเวลา อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือ clan อัปเดตนะครับ หรือว่า EP ที่ 77 part 2นะฮะอัปเดตแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อัดกันอยู่นะ โอ้โหผมบอกเลยว่า เสียใจแอบเสียใจเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่ะนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยขอความร่วมมือคุณดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เข้ามาดูเลยนะครับผมว่า clan อัปเดตนะครับผมอัปเดตวันที่ 31/8/2024 นะครับผมมีระบบ clan เข้ามานะครับผมแล้วก็มีเจ้า Sigma Case นะครับก็คือกล่องนั่นเองนะครับผมจะต้องเล่นในด่าน Ohio ครับผมโหมดนะครับผมก็คือด่านที่กลับมารีเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นด่านแบบสุ่มตัวละครนะครับ ส่วนอันที่2นะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับไททันนะครับผม นะครับโมแมนนะอ่านว่าโมแมนวะนะครับเป็นตัวละครตัวนี้นะครับสีแดงๆนะครับผมก็ได้มา1กล่องละลองเล่นดูนะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของ นี่ครับตัวละครตัวนี้เลยครับผม X Upgrade Titan Speakerman ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหาจากไหนนะไม่ว่าจะเป็นอาจจะหาจากกล่องก็ได้หรือไม่ก็ summon ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันนะฮะแล้วก็จะมีนะครับผมนี่ Toilet ด้วยนะครับผมกูอัปเดต โอ้โหนี่เขามีให้อ่านนะคนดูนะเนี่ยระดับ Godly เนี่ยเห็นปะ โอ้เขามีให้อ่านดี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 นี่ครับคนดูดีมากเลยอ่ะ เขาใส่ใจรายละเอียดจัดเลยอ่ะโอ้โห นี่นะครับผมเขาเปลี่ยนระบบนู่นนี่นั่นมาหมดมาเรามาลองดูพร้อมๆกันนะครับว่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเขาอัพมายังไงนะฮะ โอเคทำมาดีมากๆนะครับระบบ clan นะครับมีให้สร้าง clan join clan เนาะ นี่นะครับผมโอ้โหตั้งชื่อ clan ใส่รูปเหรอ เจ๋งเลยอ่ะ อุ๊ยดูดิโอ้โห บ่งบอกเลยครับว่าอีวานเป็นคนทำนะครับ เลยนะ <laughs> แล้ว clan ก็มีการเพิ่มเลเวลกันด้วยเพิ่ม clan coin กันด้วยนะครับแล้วก็ได้ โอ้ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปลง Endless นะครับ แล้วก็จะมีล็อบบี้ด้วยนะครับโอ้โห โอเคนะครับมามีในการปรับตรงนี้นิดนึงนะครับคนดูปรับให้ดูสละสลวยขึ้นนะครับแต่คนดูลองสังเกตดูนะครับว่ามันจะทำ เหมือนแมปเนี่ยมันทำให้แบบมีภาพสวยขึ้นนะครับคนดู ใช่ๆแล้วก็มีตรงนี้ด้วยสามารถพิมพ์ได้ เจ๋งนะครับจะได้ไม่ต้องเลื่อนหานะแล้วก็เปลี่ยนระบบนะครับจากปกตินะครับจะต้องอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวนะปกติอะ อยู่ตรงไหนนะคนดู ปกติแชทจะอยู่ด้านขวาส่วนตัวละคร ก็อยู่ด้านนี้ครับ มันเหมือนเดิมเปล่า เดิมสิหรือเปล่า ไม่ใช่ๆตอนแรกอะมันจะมีแค่อันนี้นะครับคนดูแต่ว่า อันเนี้ยจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วมาดูอันนี้นะครับอัปเดตนะครับอัปเดตตั้งแต่แรกเลยเขาทำมาให้หมดแล้ว นะครับแล้วก็จะมีนะครับ quest ด้วยนะครับ quest เพิ่มได้เพชรได้อะไรเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็จะมี AFK Area นะครับผม แล้วก็มีด่านไขเข้ามาเพิ่มครับ นะครับแล้วก็นะครับแมตช์คืออะไรอะคุณดูเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไร น่าสนใจกันนะครับหรือการปะทะกันหรือเปล่า เฮ้ย Figure Man เหรอ แล้วก็มาดูตัวละครครับก็ดูนี่ตัวแอคนี่เลย Godly ชัวร์ใช่ไหมถ้าไม่ชัวร์เดี๋ยวมาดูตรง แอคนั่นไง Godly ผมว่าแล้ว มาแน่ Godly นะครับผม นี่ก็โหดนะครับ ตัวนี้ก็โหดนะครับตัวนักกล้ามนะมาจาก Sigma นะ มาแมนตอนแรกคิดว่าจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับคนดู อ่ะมาดูในระบบ Summon
โอเคนะครับทุกคนพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับหน้าตาแอปนะครับผมชื่อแอปว่า UG4 นะครับผมนะครับก่อนอื่นเลยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนเลยครับทุกคนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับลองใช้โทรศัพท์คลาวด์ทันทีนี่นะครับนี่ของพี่ก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับ มาบอกต่อนะครับน้องๆนะครับแล้วก็เข้าไปที่มีนะฮะนะครับผมสำหรับใครที่นะครับต้องการจัดแบบมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมเติมก่อนเลยนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าไม่เคยใช้บริการนะครับผมสามารถนะครับผมกดลิงก์ของพี่ใช้คำสั่งเชิญได้เลยนะครับก็จะได้เพชรพิเศษนะครับผมนะอ่ะเข้ามาที่คำสั่งซื้อครับและเราก็เลือกเลยครับน้องชายอยากได้แบบไหนนะครับอยากได้แบบแรงๆนะครับพี่แนะนำเป็น SVIP นะครับซูเปอร์เลยนะครับผมแต่ของพี่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ GVIP นะครับผมก็สามารถใช้ตามกันได้เลยนะครับพอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องๆก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับเราจะเอาสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน Japan ได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำเป็นสิงคโปร์ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้ประเทศเรานะครับอ่ะแล้วลอง test สัก7วันดูก็ได้ครับเนี่ยลอง test สัก7วันมันก็ไม่แพงมากแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่มันก็จะได้คุ้มกว่านะครับน้องๆอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันพอซื้อไปปุ๊บหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณดูนะเข้าไปที่อุปกรณ์ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นนี่เลยนะครับผม นี่เราเข้ามาเลย เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับคุณดูอ่ะแล้วก็สามารถล็อกอินผ่าน Google Play Store ได้นะครับผม แล้วก็โหลดตรงโหลด Roblox โหลดอะไรก็ได้ AFK นะครับผมก็ใช้อยู่นะฮะนี่เลยนะครับง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับน้องๆ ถ้าใครสนใจก็ลองดูใต้คลิปดูแล้วกันนะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ รับชมสิ่งที่น่าสนใจต่อได้เลยครับ โชคดี
Summon ของเรานะ Summon เสียดายนะครับเที่ยงคืนสุ่มไม่ได้เลยอะคุณดูเพราะระบบมันกาก นะระบบกากยอมรับเลยนะครับสุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับใจอยู่ ใจอยู่เลย ถ้าไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยมี2ตรงนี้ เนี่ยมี2ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองกดสักครั้งหนึ่งนะเผื่อจะได้เหมือนกับ อ่ะนะครับผมจะเอาแค่2สี ปรับ เอาอีกสักรอบไป อย่าให้เสียเวลาหมับ อีกสักรอบไปเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดหมับ เครื่อง อาจจะเกลือขนาดนี้หมับ โอ้เอาดีๆเอาดีๆ คุณเล่นผมแล้วสีแดงไม่ออกเลยเหรอสีเหลืองก็ไม่ออก เกินไปละ เกินไปแล้วคุณ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ยอมไม่กดก็ได้เดี๋ยวเอาไว้มากดกันใหม่เดี๋ยวเจอกันเลย โอเคครับไม่เป็นไรครับ summon ก็มีประมาณนี้นะมี godly อยู่ด้วยนะ ก็มาดูในส่วนเฮ้ย อะไร Limited นะครับผม time mode นะทุกคนนะเหลือเวลาอีกแค่6วันเหรอ6วันก็รีแล้วเหรอเป็นไปได้ นะครับผมอีก6วันก็รีแล้วอะคุณดูเพราะฉะนั้นเราลงนะเนี่ย นะครับลงก็จะมีด่านขึ้นมาเห็นไหมจะได้ Sigma Case นะครับ ก็มีด่านไข่ขึ้นมานะครับผมเป็นด่านไข่กลับมา rework อีกครั้งหนึ่งนะครับให้คนดูได้เล่นกัน นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ shop มีอะไรบ้างเอ้ยมีเอ้ยมันเคลื่อนที่ได้เว้ย เจ๋งเจ๋ง นะครับ shop โอ้มี3ตัวละคร2ตัวละครครับขออภัย มี2ตัวละครนะครับผม โอ้มีตัวที่ผมรีวิวบ้างไหมเนี่ย spoil บ้างไหมเนี่ยติดบ้างไหม จะไม่ นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นอะไรเอ่ยอยู่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะระบบยังไม่ดีครับ เริ่มมีแล้วเริ่มมีติ๊กตรงติ๊กถูกแล้วอันไหนที่เราไม่มีเราก็ยังไม่ได้ติ๊กนะฮะนี่ระบบสร้างแขก ปรับสวยขึ้นนะครับ นะครับ บูลักกี้นู่นนี่ เราก็ได้10เท่าไหร่ละเวล14ละ10โอเค เพิ่มเติมไหม ก็น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะไม่มีละ ส่วนกระเป๋าก็ปกติครับภาพก็ซูมเข้าซูมออกครับคนดูลองสังเกตดูเห็นปะ พอเรากดอะไรปุ๊บเนี่ยจะซูมเข้าซูมออกเห็นปะ ก็ตรงนี้นะครับก็เพิ่มมาด้วยสามารถ search ได้นะ มา search ได้ hyper มีไหมไม่ระบบอัพดีไหม สามารถ search ได้มันก็จะไวในการ trade นะครับหรือส่งกันมากขึ้น นั่นเองนะครับส่วนกล่องก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่ครับ ทานมะพร้าวยังอยู่ ครับแต่ตรงนู้นเหลือ6วันเองอะคุณดู มันจะไปแล้วอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับการอัปเดตตัวละครเนาะ ผมคิดว่านะคนดูก็น่าจะได้กันแล้วแหละ คิดว่าน่าจะตั้งใจเล่นแล้วแหละแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยดิ โอ้ฟาร์มกันกระหน่ำเลยดิใช่ไหมคนดูอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันอย่าลืมนะฮะระบบแคนมาแล้วมาเล่นกันเยอะๆนะครับคนดูสำหรับวันนี้สวัสดีครั บ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวตัวละครให้ดูในวันถัดไปนะครับ ได้เวลาครับมุย บ๊ายบาย